วันนี้ได้มางานสัมมนาครับ ก็รู้สึกว่ามีการแลกเปลี่ยนหลาย ๆ เรื่องรวมกัน แล้วก็ทุก ๆ ปีเนี่ยที่เรามาก็จะได้สิ่งใหม่ ๆ เข้าไปปรับปรุงในกิจการของเรา
ได้ประโยชน์ในวงกว้าง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเกษตรกรเอง สินค้าแปรรูป หรือชุมชนท่องเที่ยวที่เราได้เข้าไปสนับสนุน ก็สามารถสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นได้
ที่ร้านของเรานะคะก็จะมีกาแฟส้มซ่าค่ะ ซึ่งเป็นส้มซ่าที่ปลูกจากในชุมชนค่ะ เป้าหมายของเราก็คือเราอยากให้ คนที่ทานกาแฟ บ้านวังส้มซ่าของเรา แล้วก็คนในชุมชนจะมีความยั่งยืนทั้งด้านเศรษฐกิจ แล้วก็สังคมค่ะ
ซาลาเปาซันบัวนะครับก็ใช้วัตถุดิบนะครับในทุกๆวัตถุดิบเลยที่เราหาได้นะครับจากชุมชนทั้งหมดเลยเรามีไส้ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับสองไส้ด้วยกันก็คือไส้มันบัวกับไส้เขียวหวานปลากายเนี่ยเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนของ คนไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดนครสวรรค์ครับ
จุดเด่นของร้านเรานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะนำวัตถุดิบจากชุมชนนะคะ มาสร้างคุณค่าโดยการทำเป็นผ้าหมักโคลนย้อมจากสีธรรมชาติค่ะ
ชุมชนเราถือว่ามีความโชคดีที่สามารถแบบว่าสร้างงานในชุมชนได้ ถึงบ้านเชียงเราจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงศิลปะวัฒนธรรม แต่ยังไงมันก็ต้องควบคู่ไปกับเรื่องของเทรนด์หรือสิ่งที่คนที่เขามองกับสิ่งใหม่ ๆ ที่เข้ามาครับ